สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ถูกทางหรือเปล่า นะฮะ
เรามาถึง จน
กลางหุบเขานะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยเนาะ
ป่า มีแต่ป่านะครับพี่น้อง
โอ้ นะครับ
ดูครับ
พวกผมนั่งอยู่ตรง
ตรงนี้นั่งอยู่ก้อนหินนะฮะ
ก้อนหิน
FC
นะครับ นั่งพักเหนื่อยแล้วค่อยไปต่อเนาะ
ใช่ใช่
ไปหาต่อ
ร้อน เมื่อสักครู่นี่ทาง
เหนื่อย เฮลิคอปเตอร์
หุบเขาเนาะฝั่งด้านนู้นนะฮะ
ใช่
ก็ได้ยินเสียง เฮลิคอปเตอร์เนาะ
ใช่
นะครับน่าจะ บินหาคนสูญหายหรือเปล่านะฮะ
โอ้
ไม่แน่ใจเนาะ
ใช่โอ้ต้นผักหวานนี่
ฮะ
ต้นผักหวานต้นเล็ก
โอ้ต้นผักหวานเนาะ
ใบมันแก่มาแล้วครับจริงๆ เพิ่งเห็นนะครับ FC
เพิ่งเห็นบ่
เพิ่งเห็น
อ๋อจำไว้จำไว้ชื่อไว้
นี่ครับต้นผักหวานนะ
นี่ครับ FC
นี่ครับต้นนี้นะ
อยู่กลางหุบเขานะครับพี่น้อง
โอ้
บ้านเราก็อยู่ทางนี้นะฮะ ปึ๊บนี่
นี่ครับ
กลางเขาพอดีเลยนะฮะ
กลางภูเขาบริเวณนี้ โอ้ ไม่พักไม่ได้แล้วครับ FC เหนื่อย
สมุนก็ เหนื่อยเนาะ
ใช่
นะก็พาสมุนพักผ่อนก่อน นะฮะ
คนก็เหนื่อยเหมือนกันเลยพัก
ผึ้งก็ไม่มีเนาะ
ใช่มัน ผึ้งปีนี้
มันแล้งนะฮะ FC
มันแล้ง
ไม่รู้ว่าถ้าผึ้งมาอยู่มันขี้เกียจไปเอาน้ำไกลเนาะ
นะครับ ไม่รู้มันจะไปเอาตรงไหนนะ
ส่วนทางแม่มาต่อยนะน่าจะลงไป
อุ้ย
เจออะไร
ไม่รู้มันเห่าอะไร สงสัย
สมุนเห่าอะไรพี่น้อง
นั่ง โอ้ยุงเริ่มออกแล้วเนาะ
ยุงบ่
ใช่ เริ่มเยอะแล้ว ถ้าฝนตกมาอีกครั้งหนึ่งนี่ ยุงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ FC
ทั้งยุงทั้งอะไรนะฮีนบ่
ทั้งยุงทั้ง ยีนกัด ยุงนี่แหละมันเยอะกว่า
โอ้เราเดินมาก็ไกลเนาะเดินมาจากนู้นนะฮะ
ใช่
FC
ประมาณ3 โลแล้วมั้ง
3 กิโลได้นะฮะ ขึ้นมา กว่าจะมาถึงจุดที่ตรงนี้ รู้สึกว่าขากล้องหายนะครับ เราต้องตามหาให้เจอ นะครับพี่น้อง ทางที่เราขึ้นมาตรงนี้ก็โลกเนาะ
ใช่
ไม่รู้ว่ามันจะไปหล่นตรงไหนนะฮะ เราจะไปถูกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
สมุน หมาเห่าอะไร
สงสัยเหาหนู
เหาหนูบ่
ใช่
น่าจะเหาหนูเนาะ
หนู
โอ้ นั่งไปนั่งมาก็เย็นเนาะ
ใช่ มันมีลมแล้ว เพราะว่าลมมาแล้วก็เย็น ลมไม่มาเราก็ร้อน เดินแล้วก็ร้อนแล้วครับ FC
ถ้าใครอยากสบายอยากเย็นนะ FC แนะนำนะฮะ ขึ้นมาบนเขานะครับพี่น้อง
<laughs> ถ้าตอนขึ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ FC
ใช่
หายใจแทบไม่ทันนะครับ
ดูครับ ป่าบ้านผมอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ
ใช่
FC นะ
นี่ครับ ดูวิวไปดู
อันนี้ยังน้อยกว่าภูหลวง
ใช่
ภูหลวงนี่หนากว่านี้ครับ เยอะกว่านี้ต้นไม้นะ FC
ไปไม่ได้เลยแหละ
รกกว่านี้เนาะ
รกกว่านี้ เถาวัลย์ก็เยอะ หนามก็เยอะนะครับ FC อยู่ภูหลวง นี่ภูตักมองนี่ ต้นไม้มันยังไม่ใหญ่เนาะ นี่ครับ
โอ้ย ไม่รู้จะไปถูกทางหรือเปล่า
ถูกอยู่ดอก เราค่อยๆ เดินไปตรงที่เรา มันจะมีรอยเราไปอยู่
เนาะ
ใช่ มันต้องเจอ
ลุ้นกันนะครับพี่น้องทุกท่านว่า เราจะหาขาตั้งกล้องของลุงนิเจอหรือเปล่า
รู้สึกว่ามันจะตรงที่เรานั่งพักขึ้นมา จากหน้าผาเนาะ ยังไม่หายนะครับ FC
ยังไม่หาย
ผมเอามือคลำดูอยู่
ตอนนั่งอยู่ฐานทหารน่ะ
ยังไม่หายตัวนั้น มาหายตอนที่เข้ามาป่าเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ป่าลึกนี่แหละ ตรงที่บริเวณเราเอาหนูเนาะ มาหาผึ้ง รังผึ้ง มาถึงนี่แหละครับ FC ก็
โอ้ ก็แพงนะ FC
ใช่
800-900 นะครับ เสียดายเนาะ
ต้องหาซะก่อน
หาก่อน หาก่อน ถ้าไม่เจอก็จำเป็นนะ
ซื้อใหม่นะครับ FC
ซื้อใหม่
<laughs>
นะครับ นี่ก็
ถ้า
ไปดูไหม
มันทำกับหนู
หาเจอหนูบ่
หนู
มันเฝ้าอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวไปดู
นี่ครับ นี่ บนท้องฟ้าก็เป็นอย่างนี้แหละครับ FC แดดร้อน
คลิปสั้นๆ ก็แล้วกันเนาะ
ใช่
นะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
แสงแดดส่องสว่างเข้ามาครับ ป่าไม่ทึบเท่าไหร่ ถ้าเป็นภูหลวงนี่ โอ้ มองหาดวงอาทิตย์ยากนะครับ FC นะครับ แล้วก็นั่งพักได้แล้ว ประมาณสักได้ 5-6 นาทีแล้ว เราไม่ตัดเอาหน่อหวายเหรอ เราไม่ตัดเอาหน่อหวายบ่
เอาไหม โอ้ย หน่อมันแก่แล้วนะ
มันไม่อ้วนนะ ฤดูนี้นะ ฤดูแล้งนะ มันจะ โอ้ย เล็กนิดเดียว เอา 10 หน่อก็ไม่พอกินนะครับ FC มันจะไม่เหมือนฤดูฝนเนาะ ฤดูฝนนี่ โอ้ หน่อจะใหญ่อะครับ FC อันนี้หน่อตัวนี้มัน นี่ มันจะเล็กนะครับ ไม่ต้องถึง 8 นาทีแล้วครับ FC ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ